รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส
หอการค้า อำเภอเมืองนะครับหอการค้ามันมีหอการค้าจังหวัด แล้วก็เราเป็นสาขาอำเภอเมืองมามอบ เยียวยานิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ประธานชุมชนนะครับ ถ้าจะให้ลูกบ้านพี่ทั้งร้อยบ้านนั้นไม่พอพี่
ได้
นะครับ ขอเป็นที่ระลึกครับพี่เพราะพี่ก็สาหัสพอสมควรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะ
แรงใจนะจ้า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 
ไปแล้วพี่อิวไปแล้ว
ป้าเลมาเยี่ยมมาเยี่ยมเอาถุงยังชีพมาให้
ค่ะ
คอยสักครู่นะก็เอาถุงยังชีพมาให้
เยอะ ค่ะสวัสดีคุณยาย เอาถุงยังชีพมาให้ค่ะ
นี่เก้าอี้นั่งไหมนี่คุณนาราอิงนี่น้องนวานาราอิง
เอาถุงมา ยายทานข้าวเอาถุงนี้มาให้คุณยายค่ะ
เอาถุงมาให้น้องคุณ น้องนวา กำลังกินข้าวอยู่ ลองสัมภาษณ์ดูว่าอายุเท่าไหร่ปีนี้
ข้าวไอ้ลูกนะ
มีข้าวสารมีอะไรด้วยนะข้าวสารปลากระป๋อง
ได้ทำ
นะ อะไรอีกจะเอาอะไรอีก
ฮะ
จะเอาอะไรอีกขาดอะไรอีกตอนนี้ จากหอการค้าอำเภอเมืองนราธิวาสที่มามอบให้วันนี้ หอการค้าอำเภอเมืองนราธิวาส มามอบให้กับป้าลีผู้ บาง
ผู้เปราะบางค่ะ
ผู้เปราะบางขาแกนี่คือเป็นเบาหวานแล้วตัดขาแล้วก็ตอนนี้อยู่ๆไปเป็น
อืม
30 ปีตัด
กี่ปีนะ
30
30 ปีตัดขา
30 ปี
แต่ว่าเจอไม่เกิดลูก
ตั้งแต่
โอ้ไม่เกิดหมดแล้ว
ไอเบลไม่เกิด
ไอ้เตอร์
ชัตเตอ
เตอร์
ไม่เกิดลูก
ร์ไม่ถึง40ปีนี่มันเส้นเลือดแตกอีกใช่ไหมเลือดตีบ
เป็นใจด้วย
ฮะ
อะไรนะ
เป็นใจด้วย
เป็นไตด้วย
เป็นไตด้วยโอ้มีครบทุกอย่าง
เขามาเจอด้วยแล้วเราเจอไว้ลำปี
เป็นอะไร
เป็น
เส้นเลือดตีบ
ติดเชื้อ ในเยี่ยว
ฮะ
ติดเชื้อในกระแสปัสสาวะ
แล้วยาอะไรก็กินอยู่นะ
ฮะ
ยาก็กินอยู่ใช่ไหมคะ
กิน
อืม
หมด โรงพยาบาลนะก็ส่งมาให้เราห้า เราก็เขียนยามาให้เราห้า
ทอห้ามาส่งที่นี่
แล้วก็ยาโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
โอเค
โรงพยาบาล
ป้าลีมีใจบุญแบ่งปันบางทีทำกับข้าวทำอะไรไปให้ยายที่บ้านด้วยบางครั้ง
อื ม
อะไรเนี่ย ให้รถรับจ้างให้อะไรนี่
ไอ้เราเล็กน้อยแรงส่งมา
ค่ะ
โอเคเข้ามามอบเป็นที่ระลึกเองพี่นะ
ได้ครับได้
เป็นที่ระลึกหอการค้า อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสขอให้กำลังใจพี่ขอให้มีความสุขในการดูแลชาวบ้านมากๆตอนนี้หนักเลยนะโอเค
ว่านะครับ
ค่ะ
พี่ถือโอเคครับ
อ๋อลูก สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
จากเราได้
ค่ะ
เราไม่ทอดทิ้งกันเพราะว่า จะให้ทั้งร้อยของมา
ก็มา
นะคะมาให้กำลังใจกันแล้วกัน
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจไม่ใจ
เ
คือของอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ ครับในนามของประธานชุมชนนครต้องขอบคุณ
หอการค้านราธิวาส
หอการค้านราธิวาสนะครับที่ได้มามอบของพริกให้เป็นกำลังใจ เพื่อเป็นแรงที่จะ ดูแลคณะกรรมการของชุมชนนะให้อยู่อย่างมีความสุขนะครับตามอัตภาพตามที่จะได้ครับผมในนามของ ประธาน กรรมการประธานชุมชนนครต้องขอบคุณไว้ในการนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้กัน
ได้ครับ
ค่ะพี่แดง มาเยี่ยมเยียนจากหอการค้าค่ะ
มาเยี่ยม
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจโอเค ครับ
ค่ะนะคะมาให้กำลังใจชุมชนประชาร่วมอุทิศค่ะ
ประธาน
ช่วยเหลือกันและกันค่ะ
ครับก็เป็นตัวแทนนะครับรับมอบของยังชีพถุงยังชีพ
ครับ
จากกลุ่มยัง
หอการค้าค่ะ
ยังเตอร์หอการค้านราธิวาส คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
ครับผม
ไฟแรง
ที่ครับขอบคุณมากครับ โอเคครับ
หอการค้าค่ะ
กลัวแกยกไม่ไหวขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ชอบปลากระป๋องของชอบแม่ ข้าวสารหุงได้อาทิตย์หนึ่งนี่อะไรนี่ น้ำมันและน้ำมันทำขนมได้เลยครับอ่ะโอเคก่อนเลย ให้ช่วยชุมชนอะไรแจ้งมาให้พึ่งพากันครับ ยกไป ยกเองหอการค้าก็มีหอการค้าจังหวัดนราธิวาสสำนักงานอยู่ที่สุไหงโกลกนะครับแล้วก็มีสาขาอำเภอเมือง ก็อยู่ที่อำเภอเมืองมีสมาชิกอยู่ประมาณ 10-20 ท่านนะครับที่อำเภอเมืองครับวันนี้ก็ถือโอกาส มอบให้กับ
ขอขอบคุณ คุณสมโชติเสาศรีอ่อนที่มามอบ ถุงยางชีพในครั้งนี้นะคะขอให้ หอการค้า เจริญรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งดูแลประชาชนต่อไปด้วยดีนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส